ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
โดนเข้าแล้ว โดนอะไรเอ่ย เชิญเลยครับ
ก็ คือหนูอ่ะหลายคนน่ะ เออ เออจะจะไม่ค่อยรู้ว่าหนูอ่ะมีลูกสาว
อา
จะคิดว่าแต่มีแต่ไอ้ลูกชายไอ้เจ้าแว่น คือลูกสาวหนูอ่ะค่อนข้างโตเป็นสาวแล้วโตแล้วจะยี่สิบหกอยู่แล้วนะคะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้ว
อ๋อ โอ้ เออ
ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์รูปเกี่ยวกับลูกสาวคือน้องไม่อยู่ด้วยกันได้แหละน้องอยู่อีกที่หนึ่งคือยายเขาเลี้ยงมาเราก็เป็นแม่ลูกที่แบบว่า ห่างกันอ่ะเหมือนกับว่า เราเดินกับลูกคนคิดว่าเป็นพี่น้องกันมากกว่าแม่ลูก
เฮ้ย
แม้กระทั่งวันแต่งงานลูกญาติฝ่ายเจ้าบ่าวเพิ่งจะเห็นเราครั้งแรกก็นี่แม่เหรอ
เออ
<laughs> นึกว่าพี่สาวอะไรแบบเนี้ยคือคือเดินกับลูกเหมือนพี่น้องอ่ะ
เออลุ
จนคนคิดว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วเราก็
ลูกสาวอายุเท่าไรครับ?
ใช่ จะยี่สิบหกแล้วค่ะยี่สิบห้ากว่าๆจะเข้ายี่สิบหกแล้ว
ยี่สิบหก โอ้โฮมีลูกตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็หนูเรียนจบมหกหนูท้องพอดีที่หนูบอกว่าพอหนูท้องแล้วหนูโดนป้าที่หนูบอกว่าป้าคนนั้นเขาไปหาว่าหนูท้องเรียนไม่จบอะไรทางที่หนูเรียนจบแล้วหนูก็อ่านหนังสือหนักมากตอนท้องลูกพอคลอดมาหนูก็สอบติด
เออมีทันใช้เลย เออๆ เออ
มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศได้เอนทรานแต่สมัยหนูคือเอนทรานหนูก็ได้ได้ได้เรียน
ดีเนาะ ดี ทันใช้เลยอะ เออ เป็นเพื่อนกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะมันใช้หนูทัน <laughs> คือลูกสาวหนูเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้ชมลูกตัวเองแต่หนูส่งรูปให้พี่เป้ดูแล้ว
ครับ
น้องเป็นเด็กที่หน้าตาสวยมาก
อืม
คือคมขนตางอนแบบยาวดกสวยเลยอ่ะเหมือนแขกนะคะอ่าความที่น้องเขาเป็นเด็กหน้าตาสวยเนี่ย
อืม ครับ
แล้วหุ่นเขาดีเขาอยู่กับยายกับพ่อ
อืม
พ่อหนูพ่อหนูกับแม่หนูเป็นคนเลี้ยงอยู่นะคะ
ครับ
คราวนี้มันมีอยู่ช่วงอ่าประมาณเดี๋ยวก่อนนะน้องน้องแต่งงานนะคะพอดีถามข้อมูลลูก น้องแต่งงานปีหกสี่ประมาณปีหกศูนย์หกหนึ่งอ่ะพี่เป้
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่ง คือลูกสาวหนูอ่ะเข้าตัวอ่ะจะสนิทกับน้องสาวหนูคือไอ้แป้งคือความที่ว่าบ้านอยู่ติดกันนะคะ
อืม
เขาก็จะเล่นกันคือน้าหลานนะน้องสาวหนูก็เพิ่งจะสามสิบสามอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ห่างกันแค่ไม่กี่ปีมันเหมือนพี่น้องกันเล่นกันน่ะ มันก็จะสนิทกันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะไอ้แป้งอ่ะมันโทรมาบอกว่าพี่ปุ่มไอ้ตูมันมีอาการแปลกๆอ่ะหน้ามันค้ำยังไงก็ไม่รู้เราก็บอกว่าแค่ผิวมันค้ำอยู่แล้วนะคือความที่ว่าข้อตูผิวเขาเหมือนคนแขกอ่ะจะแบบว่าผิวน้ำผึ้งออกคล้ำอ่ะ
อืม ครับ
มันบอกไม่ใช่นะแป้งดูหน้ามันอ่ะคือหน้ามันหมอง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวพ่อเขาจะแอบเอาน้ำมนต์ให้มันกินมีน้ำมนต์ของหลวงพ่อปัญญาอยู่
ครับ
คราวนี้มีผ่านไปสักประมาณสองชั่วโมง ไอ้แป้งถ่ายรูปส่งมาให้ดูพี่ปุ๋มเนี่ยไอ้ข้าวตูโดนจนได้เนี่ย
เออ
คือพ่อเอาน้ำมนต์ให้ทานอ่ะพี่เป้
เออ
พอน้องทานปุ๊บเนี่ยอาเจียนออกมาแล้วอาเจียนลงมาในชักโครกอ่ะมันเป็นดินเต็มเลยค่ะเป็นดินใช่ค่ะเป็นดินแล้วก็กลิ่นอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่กลิ่นอาเจียนทั่วไปมันเป็นกลิ่นแบบไข่เน่าออกมาเลยอ่ะ
ฮะ ดิน เออ ๆ
คือเหม็นเน่ามากเลยจนน้องสาวหนูอ่ะอาเจียนตามเลยอ่ะแม่ก็เลยบอกไอ้ตู้ใครทำอะไรมึงแล้วลูกสาวหนูก็นั่งสั่นร้องฮือ ฮือฮืออยู่อย่างเงี้ย
ครับ
คราวนี้อ่ะ อ่าแป้งก็เลยโทรมาบอกว่าพี่ปุ๋มเอาไงดีเราก็เลยบอกว่าเอามันมาเลยเรียกแก๊ปมา เรียกแก๊ปมาบ้านกูเลยเดี๋ยวกูจัดการเองใครทำลูกกูวะเดี๋ยวกูถอนให้เองหนูก็เลยพูดแบบนี้
อืมอืม ครับ
แล้วระหว่างนั่งรถเนี่ยเข้าตูเนี่ยมีอาการแบบน้าแป้งหนูไม่ไปหาแม่หนูไม่ไปพี่พี่คนขับพาหนูกลับหนูไม่ไปคือร้องไม่ไปอย่างเดียวอ่ะแม่หนูก็บอกตูนั่งจำทำใจดีๆเดี๋ยวพาไปหาแม่ คราวนี้น้องก็ร้องร้องตลอดทางไม่ไปยิ่งเข้าใกล้เขตบางใหญ่น้องก็ยิ่งร้องค่ะพี่เป้
ครับ
ร้องฮือแบบสั่นแบบตัวสั่นไม่ไปหนูไม่ไปหาแม่พูดคำนี้คำเดียวคือไม่มาหาหนู
เออ
จนมาถึงหน้าบ้านหนูอ่ะ ต้องลากกันขึ้นมาเลย แล้วหมาหนูอะปกติก็จะชินกับลูกสาวหนูเมื่อก่อนเขาจะมาเที่ยวมาเล่นใช่ไหมกลายเป็นว่าหมาหนูอะไปหยุดหน้าลูกหนู
ครับ
แล้วก็หอน
เออ
ไอ้แป้งก็ขนหัวลุกเลยคราวเนี้ยหนูก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ถอนพอดีพระอาจารย์หนูอ่ะเพิ่งจะให้ของศักดิ์สิทธิ์ในการถอนของมาชนิดหนึ่ง
ครับ
ใครที่โดนแล้วกินน้ำมนต์ที่โดนเนี่ยทำเนี่ยอาเจียนออกมาทุกราย ท่านให้เป็นพระขัน มากับพระธาตุฤาษีเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดแบบ เท่าเม็ดแบบเม็ดเล็กมากอะประมาณ เล็กเล็กกว่าหัวแหวนนะพี่เป้
อา
คือเหมือนคือเขาจะเรียกเล็กกับเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่งจะเม็ดมะขาม
ไอ้ตัวเขียว
เม็ดสีดำแต่ว่าเล็กเล็กกลมๆอ่ะ
เออ ครับ ๆ
คือแบบกระปิ้งหนึ่งเนี่ย
เออ
<laughs> ท่านให้มาสองเม็ด ท่านบอกว่า สิ่งที่พระให้เนี่ย ใครเอาเงินมากองให้เป็นสิบล้าน ก็อย่าให้เขา มันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้อีกแล้วพระอาจารย์ของท่านนะสืบทอดมาเนี่ย ให้กันมารุ่นต่อรุ่นมีอายุเกือบร้อยปี
อืม
แต่พระอาจารย์น่ะท่านให้หนูเพราะท่านรู้ว่าหนูเป็นคนที่แบบชอบช่วยคนไม่คิดเงินใคร
ครับ
แล้วคือชอบทำบุญสิ่งพวกนี้ต่อให้ขลังยังไงก็ตามถ้าอยู่กับคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่สวดมนต์ไม่สร้างบุญถวายก็เป็นอันจะต้องเสื่อม
อืม
แต่หนูเติมบุญตลอดท่านให้มาแล้วหนูก็เคยได้ใช้ช่วยคนมาแล้ว คราวนี้พอลูกหนูขึ้นมาหนูก็ ตั้งกล้องไลฟ์สดเลยเป็นบ้าไม่รู้อยู่ดีไปไลฟ์สดเฉยเลยนะ
อืม ครับ
หนูก็ไปลองน้ำน้ำมาขันหนึ่งนะคะเตรียมทำน้ำมนต์พอลองน้ำมาขันหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็เอาที่พระให้อ่ะค่ะใส่
อืม
แล้วก็ทำน้ำมนต์สวดเลยเอาสายสิญจน์พันมือลูกจับไว้แล้วก็สวดมีบทคาถาถอดถอนบทถอนอะไรเงี้ยท่านก็สอนนะพระอาจารย์สอนหนูมาแล้วก็จนมาถึงอิติปิโสถอยหลังกลับ
ครับ
ซึ่งคาถาเนี้ยแรงมากถ้าคุณผู้ฟังหลายคนที่ฟังมาดามเล่าเนี่ยจะพูดถึงคาถาเนี้ยหลายครั้งในหลายเรื่องที่เล่า
อืม
คือคาถาเนี้ยเป็นมหาจินดามณีในการแก้คุณไสยไล่ผีไล่เสนียดจังไรใครดวงตกสวดร้อยแปดคาบนะรับรองหลุดพ้น
ครับ
แต่สวดยากมาก
อืม
คาถาเนี้ยหนูใช้เวลาท่องอะยอมรับเลยว่านานอย่างชินบัญชรอะหนูสองวันจำได้แต่คาถาเนี้ยแค่เจ็ดบรรทัดหนูใช้เวลาท่องถึงสี่วัน
อ้อ ๆ
ถือว่าเป็นคาถาที่หนูใช้เวลาท่องนานสุดในบรรดาบทสวดมนต์ทั้งหมดคราวนี้พอหนูเริ่มทำน้ำมนต์ใช้คาถาเนี้ยลูกสาวหนูเริ่มมีอาการสั่นเข้าไปอีก
ครับ
สั่นแล้วก็แบบระหว่างที่เขาสั่นเนี่ยเขาร้องออกมาฮือฮือ
อืม ๆ
ฮืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลายเป็นเสียงคนแก่ฮ่าอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ย
โอ๊ย เออ
ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์อ่ะจำได้เลยพี่หมาวัดแต่คนเดิมเลยแกอยู่ในไลฟ์แกจำได้แกบอกขนหัวลุกเลย
ครับ
น้ององุ่นน้องมะปางคนที่อยู่ในเฟซหนูตอนเนี้ยอยู่ในไลฟ์สดนั้นแล้วสักพักน้องก็สงบแล้วก็ร้องอีกคราวนี้พยายามมือมันอะพยายามจะมาคว่ำขันน้ำมนต์เรา
เออ
ไอ้แป้งมันแป้งมันจับมือมันไว้แป้งมันก็จับมือล็อกแม่หนูก็ช่วยกันจับมือแล้วก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอะช่วยกันจับมือมันล็อกเอาไว้คราวนี้หนูทำน้ำมนต์จนเสร็จหนูจะเอาน้ำมนต์กรอกปากลูกให้ได้
ครับ
พอมันมันเอ่อพอจะเอาน้ำมนต์กรอกกับพี่เป้ทั้งขันน่ะพี่เป้รู้ไหมมันจับขันน่ะคว่ำลงมาเลยขันน้ำมนต์น่ะคว่ำเลยนะ
อืม อืม
คือแรงมันเยอะมากมันคว่ำออกมาแต่คือโชคดีว่าน้ำมนต์เนี่ยคว่ำมาแต่หนูคว้าขันไว้ทันทำให้หกมาแค่บางส่วนเหลือบางส่วนก็ยังไม่หก
ครับ
พอจังหวะที่ขันน้ำมนต์คว่ำอยู่ดีหมาข้างล่างหนูอะหอนรับระเนระนาดเลย
โอ้โฮจังหวะ เออ
กลางวันด้วยนะพี่เป้ไม่ใช่กลางคืนนะ
ครับ
คราวนี้จังหวะที่มันคว่ำเนี่ยเสียงที่ร้องออกมาจากตัวตัวลูกสาวเราเนี่ยมันร้องกรี๊ดออกมาแบบ
อืม
อ้าอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เสียงลูกหนูอะคือเสียงมันเหมือนภูตผีปีศาจร้องซึ่งแบบทุกคนในไลฟ์สดนะวันนั้นอะขนหัวลุกหมดเลยบอกโอ้โหเสียงเขาตูขนหัวลุกมากเลยอะ
เออ อืม
จนหนูเอาน้ำมนต์กรอกปาก
ครับ
พอกรอกปากปุ๊บลูกอ้วกพุ่งออกมาเลยทั้งดินทั้งเปลือกไข่ทั้งไข่เน่า
เฮ้ย
กลิ่นแบบกลิ่นไข่เน่าพี่เป้อ้วกมาในกระโถนนะเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าให้ให้เขาอ้วกในกระโถนแล้วถ่ายให้ดูมีเป็นเศษดินเต็มเลยอะแล้วก็มีไข่เน่าแบบแบบมันเป็นไข่ที่เน่าแล้วมันเป็นยางอะ
อืม
แล้วก็แบบมีเปลือกไข่มีผงมีเส้นผมมีเต็มไปหมดในกระโถนนั่นน่ะ
ครับ
พออ้วกมาลูกลูกหนูฟุบเลยอะ
เออ
หมดแรงหนูค่อยๆสะกิดลูกหนูก็วิดีโอคอลหนูเอาอีกเครื่องนะวิดีโอคอลหาพระอาจารย์หนูอีกเครื่องก็ยังไลฟ์สดอยู่นะ
ครับ
พอหนูวิดีโอคอลปุ๊บ ท่านก็สวดอะไรไม่รู้ลูกหนูค่อยๆลืมตาฟื้นแล้วมานั่งพนมมือแล้วก็ร้องไห้บอกว่า หลวงพี่ช่วยหนูด้วยหนูกลัวมากเขาส่งของมาหาหนูผู้ชายคนนั้น
อืม
หลวงพี่ช่วยหนูด้วยมันก็ร้องมันก็สั่นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คราวนี้พระอาจารย์เขาท่านก็สวดผ่านทางโทรศัพท์วิดีโอคอลท่านสวดพอสวดปุ๊บสักพักลูกหนูสั่นอีก แล้วท่านบอกออกไปให้หมดเลยนะ
อืม
ออกไปนะอย่าให้ต้องทำอะไรรุนแรงมาทางไหนไปทางไหนสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นท่านก็ให้ท่อง
ครับ
ลูกหนูก็เริ่มสั่นเริ่มสั่นอีก ท่านก็เลยบอกว่าเอา ฟ้าพระขันน่ะกดตรงหัวมันหนูก็เลยเอามากดตรงกลางกระหม่อมพอกดกลางกระหม่อมปุ๊บมันกรี๊ดลั่นแล้วเสียงโหยหวนจน เพื่อนบ้านอ่ะทั้งซอยได้ยินเสียงลูกหนูแล้วทุกคนกลัวมากเลยอ่ะมันกลางวันแสกๆประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแหละ
ครับ
เพื่อนบ้านทุกคนแบบโหกลัวมากเลยเขามาพูดกันในกลุ่มไลน์ว่าเสียงมาจากบ้านเนี่ยโหแบบน่ากลัวมากแก้ของอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ก็ลูกหนูก็สลบเลยท่านบอกว่าให้โยมโยมให้ลูกอะอยู่กับโยมก่อนสามวันห้ามออกนอกบ้าน
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวของตาม แล้วคราวนี้พอมันฟื้นมาก็คุยกับพระต่อ คราวนี้มันไม่ใช่ลูกเราละมันเป็นเหมือนผีอื่นมาเข้าลูกเราเพราะว่ามันเป็นเสียงผู้หญิงที่ไม่ใช่เสียงลูกเราอะเสียงผู้หญิงแบบ
อืม
พูดอีกแบบนึงอะคือเสียงลูกเราจะแบบนึงแต่เสียงผู้หญิงอะออกห้าวๆอะแล้วก็บอกว่าพระคุณเจ้าช่วยช่วยข้าด้วย
อืม
อาจารย์ที่อยู่ด่านช้างมันส่งมา
อาๆ
ส่งให้หนูมาตามผู้หญิงคนนี้ไปหาผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาชื่อมายุรีเขาว่าเป็นผีตายท้องกลม
ครับ
โดนอาจารย์ที่อยู่ด่านช้างทำของให้ผีตัวนี้มาตามลูกหนูในด้านเสน่ห์มนต์ดำ เพื่อที่จะให้ผู้หญิงให้ผู้หญิงก็คือลูกหนูอะผู้หญิงคนเนี้ยไปหาผู้ชายคนเนี้ยให้ได้ไปเอาเป็นเมียให้ได้
อืม
พระอาจารย์เลยบอกว่าเดี๋ยวพระจะปลดปล่อย ท่านก็สวดมนต์พอท่านสวดเสร็จน่ะ ร่างลูกหนูพนมมือสาธุบอกว่าหนูไปแล้วนะหนูจะไม่จองเวรกันแล้วแล้วก็ออกไปแล้วลูกหนูก็ ล้มไปอีก
ครับ
คราวนี้ก็พอฟื้นขึ้นมาก็ กลายเป็นลูกคนเดิมเสียงเหมือนเดิมแล้วลูกก็มากอดแม่หนูกลัวหนูกลัวมากหนูเห็นผีมันมาตามหนู มันเป็นผีตายท้องกลมแม่มันมาตามหนู ก็เลยบอกว่าข้าวตูอยู่กับแม่ก่อนสามวันเดี๋ยวไปนอนห้องเดียวกับไอ้ข้าวตังละกัน ข้าวตูบอกว่าเดี๋ยวหนูไม่เอาเสื้อผ้ามาแม่เดี๋ยวให้พ่อขับรถไปเอาให้เดี๋ยวให้พ่อไปส่งนะแป้งกับแม่กับยายที่บ้านแล้วไปเอาเสื้อผ้ามาแม่หนูก็ไปเก็บเสื้อผ้ามาคราวนี้น้องสาวหนูความที่มันรัก รักหลานมันก็อยู่ด้วยบอกว่าตูเดี๋ยวกูมาอยู่เป็นเพื่อนมึงเผื่อมีอะไรพี่ปุ๋มจับไม่ไหวพี่ปุ๋มปรับแข้งขาไม่ดี น้องหนูก็เลยย้อนกลับมากับแฟนหนูเพื่อที่จะมาอยู่กับข้าวตูแล้วก็อยู่ในห้องลูกหนู
ครับ
คราวเนี้ย คืนแรกอะลูกน่ะลูกสาวหนูอะอาบน้ำเสร็จกำลังล้างหน้า ก็มันก็จะมีกระจกใช่ไหมพี่เป้กระจกในห้องน้ำพอลูกเงยหน้าขึ้นมาลูกกรี๊ดลั่นเลย
อา
วิ่งออกมาทั้งกระจกออกมากอดหนูนั่นแม่ หนูเห็นผีในกระจก
อืม
ผีอะไรคะตู
เออ
พอหนูเงยหน้ามันเป็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ข้างหลังแสยะยิ้มอ่ะคือปากมันแสยะถึงหูอ่ะแม่
โอ้
เล็บมันยาวๆหนูกลัวแม่ช่วยหนูด้วยลูกก็กลัวอีกคราวเนี้ยหนูด่าเลยนะขอโทษนะพี่เป้ขอพูดคำหยาบหน่อยหนูด่าผีเหี้ยผีห่าที่ไหนมายุ่งกับลูกกูวะ
เออ เออ
มึงอยากจะตายซ้ำตายซ้อนมึงอยากจะเป็นผีตลอดไปไม่ต้องเกิดเป็นคนใช่ไหมเจอกูด่าเนี่ย
อืม
กูเป็นคนทำบุญให้ตลอดนะกับผีกับสางเนี่ย มึงต้องซวยขนาดไหนเป็นผีตัวแรกที่กูด่าขนาดเนี้ยอย่าให้กูสาปแช่งให้มึงตกนรกนะ
ครับ
วาจากูสาปถึงกูคือหนูด่าหนูด่าเยอะมากเลยพี่ ด่าจนสักพักอ่ะ ลูกหนูบอกแม่มันออกประตูไปแล้วแม่มันไปแล้วแล้วลูกก็ชี้มาทางประตูห้องนอนหนูที่มันเป็นระเบียง หนูก็เลยให้ลูกหนูนอนอยู่หนูก็เลยถามเลยว่า ถ้าตูเล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นว่าใครมาทำเรา
ครับ
ข้าตูบอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีเมียอยู่แล้ว เขามาจีบหนู เจอกันทางโซเชียลเนี่ยแหละแล้วเขามาตามดูหนูถึงบ้านยายแต่หนูว่าไม่ชอบหนูไม่ยุ่งเพราะหนูว่ามีแฟนอยู่แล้วก็คือสามีคนปัจจุบันของมันนี่แหละ
อืม
หนูมีแฟนอยู่แล้วหนูไม่ได้ชอบแต่เขาว่าชอบหนูเขาเป็นคนที่มีอายุน่าจะรุ่นเดียวกับแม่นั่นแหละสี่สิบกว่า
อา
เหมือนกับว่า <coughs> เขาอ่ะจะเอาหนูไปเป็นเมียน้อยให้ได้แต่หนูไม่ยอมแล้วหนูไม่ชอบ
ครับ
แล้ว เหมือนเขาคนเนี้ย เอ่อส่งของมาให้กิน ส่งของฝากเพื่อนสนิทเข้าตูอ่ะมาให้เข้าตูกินซึ่งเพื่อนคนนี้ก็นางนกต่อซึ่งตอนแรกอ่ะลูกหนูไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่ความที่เป็นเพื่อนอ่ะ ซื้อขนมมาให้ไอ้ตูกูซื้อขนมมาให้มึงกินเข้าตูไม่รู้ยังกินเข้าไปพี่เป้นั่นแหละเจอของข้างใน
ครับอ๋อ
ใช่ พอกินเข้าไปอ่ะข้าวตูบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นอ่ะหนูคิดถึงแต่หน้าเขาเหมือนอยากจะไปหาแต่หนูเห็นแม่ย่าของแม่กับปู่อ่ะท่านมาบอกว่าไม่ให้ไปไม่ให้ออกจากเรือนเหมือนโดนท่านดึงเอาไว้ไม่ให้ไปไม่งั้นหนูออกจากบ้านไปหาเขาแล้ว
อืม
ใช่และที่สำคัญคือข้าตูบอกว่าพอทุกทีที่ใจนึกถึงผู้ชายคนนี้อยากออกไปหาปุ๊บเนี่ยจะมีภาพของพ่อปู่แม่ย่าปรากฏขึ้นมาเลยแล้วชี้หน้าว่ามึงห้ามออกจากบ้าน
ครับ
เหมือนท่านดึงไว้ไม่ให้เด็กไปก็กราบขอบคุณเทวดาหนูมากที่ดึงลูกหนูไม่ให้ไปเสียผู้เสียคน หลังจากนั้นลูกก็อยู่ครบสามวัน
อืม
พอครบสามวันปุ๊บลูกก็กลับไปอยู่กับแม่เขาปกติคราวเนี้ย เอ่อช่วงที่หนูอะไปผ่าตัดมดลูก คือลูกสาวหนูก็ใกล้แต่งงานแล้วหนูก็ดันไปผ่าตัดมดลูกอีก
ครับ
ช่วงนั้นอะหนูนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะพี่เป้ หนูเห็นลักษณะเป็นผู้ชายอะ แต่งตัวเหมือนอาจารย์เลยเดินเข้ามาหาหนูในห้องในห้องพักที่โรงพยาบาลเลย
อืม
แล้วก็ มากดที่ท้องหนูอะ
ครับ
แล้วบอกว่า มึงกล้าดียังไง มาทำผีกูไปเกิดหมดมากดที่ท้องหนูตรงที่หนูผ่านะ
เออ
หนูก็เลยบอกว่า กูไม่ได้ไม่ได้กล้าดีแต่ใครอย่ามาแตะต้องลูกหลังบ้านนี้
อืม
อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมกันเหรอ
ครับ
คนนึงทำบาปคนนึงทำบุญน่ะคุณคิดว่าบาปชนะบุญเหรอถ้าคุณจะมีเรื่องกับเราอ่ะอันนี้หนูถามเขาดีๆนะ แล้วเขาก็กดมาที่ท้องหนูเจ็บอ่ะหนูก็ร้องโอ๊ยแล้วเขาก็บอกว่า แค่นี้มึงยังลุกขึ้นมาสู้กูไม่ได้เลย
อืม
แล้วมึงจะเอาปัญญาอะไรมาทำกูคือผู้ชายคนนั้นเขาพูดแบบนี้นะ
ครับ
แล้วความที่หนูแบบเจ็บอ่ะ หนูก็ในใจเอาละคาถาอิติปิโสถอยกลับหนูเนี่ยแหละ พอสวดจบปุ๊บ มันเหมือน ตัวไอ้ไอ้อาจารย์คนนั้นอ่ะ
อืม
มันโดนพลังบางอย่างดูดพรึบออกจากประตูห้องห้องโรงพยาบาลไปเลยอะคือแบบดึงออกไปเลยอะพี่เป้
เออ
พอมันดึงออกไปปุ๊บหนูลุกขึ้นมานั่งได้ หนูพนมมือท่วมหัวเลยหนูมองเลยว่าเนี่ยแหละบารมีพุทธคุณ
ครับ
ช่วยให้หนูรอดหนูก็โทรไปหาพระอาจารย์หนูแล้วท่านก็เลยบอกว่าเขารู้ว่าโยมอ่ะลูกสาวโยมมาจะแต่งงานผู้ชายคนนี้ยังอยากได้อีกแล้วก็บอกว่า หลวงพี่คือลูกหนูมันท้องมันยังจะเอาอีกเหรอตอนนี้มันท้องได้สองเดือนมันถึงแต่งเออมันมันก็คือมันก็วางแผนจะแต่งกันตั้งนานแล้วแหละ
อืม
เขาเขาบอกใช่เขาจะเอาผู้หญิงคนนี้คือเขารักทางเดียวทำให้แบบ ให้มันแบบ ของเข้ามันเลยอ่ะ
อืม
พระไม่อยากทำแบบนี้นะแต่เขารังแกอ่ะ ถ้าเขารังแกคนบาปพระไม่ว่าแต่นี่เขารังแกคนที่แบบสายบุญอ่ะ โยมสวดคาถาสะท้อนกลับสวดให้ได้หรือคืนละร้อยแปดจบสิ่งของทั้งหมดจะย้อนเข้าตัวคนกระทำแล้วคอยดูข่าว
ครับ
พี่เป้หนูลุกขึ้นนั่งบนเตียงวันหนูสวดเลยนะคาถาการสะท้อนคาถาสะท้อนที่ท่านให้มาหนูสวดเลยหนูนั่งสวดครบร้อยแปดจบ
เออๆ
พอวันรุ่งขึ้น
โอ้
ลูกบอกว่าแม่ แม่เป็นไงบ้างมางานแต่งหนูไหมไว้เออหนูเออเดี๋ยวกูก็ออกวันศุกร์แล้วมึงแต่งวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมล่ะยี่สิบเจ็ดกูออกแล้ว
ครับ
แม่ไอ้ผู้ชายที่มันทำของให้หนูอะมันตายนะอ้าวเป็นไรตายมันผูกคอตาย
ฮะ เฮ้ย
ใช่ลูกลูกสาวบอกแค่มันผูกคอตายใครบอกไอ้คนนี้บอกหมายถึงเพื่อนมันอะคนเนี้ยเป็นคนบอก
อืม
คือเพื่อนคนนี้ก็นกสองหัวไงคือแบบนะคอยคอยอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยบอกว่าข้าตูเลิกคบเพื่อนคนนี้นะมันไม่ใช่เพื่อนที่ดีเลยลูกก็บอกว่าหนูก็ไม่คบแล้วแม่พอมันรู้ว่าหนูท้องกับพี่เอิร์ธมันอิจฉา มันชวนหนูไปเอาเด็กออกแต่หนูไม่เอาออกเพราะแม่ยังให้หนูเกิดมาเลย
อืม
แล้วพี่เอิร์ธเขาก็แต่งงานกับหนูเขาก็ไม่เขาก็มีเงินไม่ได้ลำบากอะไรลูกก็เล่าแบบนี้
ครับ
จนลูกได้แต่งงาน ลูกก็ได้แต่งงานก็ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขก็คือไม่เกิดไม่ไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นอีกเลย
อา
ตอนนี้ลูกสาวมันก็ ประมาณสามขวบแล้ว
ครับ
ค่ะก็คือได้หลานสาวค่ะ
อ้อ
คือเรื่องของลูกสาวมีแค่ประมาณนี้อาจจะไม่ใช่หนังผีจ๋าที่น่ากลัวแต่คือให้รู้ว่าไอ้ของแบบเนี้ยสมัยเนี้ยมันยังมีอยู่จริง
อืม ใช่
แล้วมันหาง่ายกว่าสมัยก่อนด้วยคุณ search ใน Google หรือในเฟซจะรับทำของแก้ของหูขึ้นมาพรึบเลย
อืม
สารพัดอาจารย์เลยมันเยอะมากจริง
ครับ
มันเยอะจริงๆมันหาง่ายกว่าอดีตอดีตต้องไปเสาะหาใช่ไหมคะสมัยเนี้ย
ถูก
โอ้โหมึงทำเพจขึ้นมาสร้างเพจในการรับแก้ของกันอะ
อืม ๆ
มนต์ดำสายนู่นนี่นั่นโน่น มันเยอะมากเลยพี่เป้
ครับ
ยิ่งสมัยเนี้ยเขาบอกสมัยนี้ยังมีเหรอปะโถมันหาง่ายกว่าเมื่อก่อนอีก
เออ ๆ
คือเนี่ยคือเรื่องของลูกหนูที่ว่าโดน
ครับ โอ้โฮ
ความที่ว่าไว้ใจเพื่อนกินไงคะ
โอ้ นี่ไง คนใกล้ตัว
อืม คนใกล้ตัวด้วยเพื่อนจะเป็นคนที่เอาของมาให้กิน
เออ คือต้องบอกก่อนนะ อันดับแรกต้อง ต้องแยกออกมาเป็นหลาย หลายเหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์ที่ คนสนิทหรือเพื่อนที่ อิจฉาเราก็ดี หรือทรยศหักหลังเราก็ดี บางทีเขามาแบบ แบบ แบบเหมือนดีอะนะ อารมณ์เหมือนจะเป็นเพื่อน หรือเป็น เป็นคนที่รู้จัก ต่อหน้าเนี่ยเขาโคตรดีกับเราเลยนะ แต่ลับหลังเนี่ยหารู้ไม่ว่าเขา เขาอิจฉาเรา หรือว่าเขาต้องการที่จะทำร้ายเราโดยทางอ้อมก็ดี เออ มี มี มีมีนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณมาดามพลอยบอกว่า ทุกวันเนี้ย อ่า ไม่ว่าจะเป็นการทำของ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆ หรืออะไรเงี้ย มันมีเยอะ แต่อย่าลืมนะครับ ของ ของปลอมก็เยอะนะ <chuckles> เออ บางทีไปเจอของปลอมหมายถึงว่าเจอผู้คนที่เขาเป็นมิจฉาชีพหลอกอะ หากินกับคนที่ แบบ คนที่เขาหมด หมดหวัง หรืออกหัก หรือผิดหวัง หรืออะไรท้อแท้กับในชีวิตอยู่แล้วอะ หาที่พึ่งไม่ได้ เลยเข้าหาทางเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ย เขาจะรู้จุดอ่อนแล้วก็ หลอกเงินเรา นะ อันนี้คือพวกมิจฉาชีพของปลอมก่อน แต่ถ้าเจอของจริง ถ้าเจอของจริงนะ ถ้าคุณไปทำ ใส่คนอื่น อย่าลืมนะครับ เวรกรรมมันมีนะฮะ วันหนึ่งคุณก็ต้องโดนสะท้อนกลับอย่างเนี้ย อย่างในเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
อืม
ที่เขาไปผูกคอตายอ่ะ เพราะอะไร ไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางครอบครัวเขาหรือเปล่า หรือปัญหาชีวิตของเขาหรือเปล่า หรือ สิ่งที่มันสะท้อนกลับตัวหาเขาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่รู้ ถูกต้องไหม
อ่าคือจริงๆครอบครัวของฐานะผู้ชายคนเนี้ยเท่าที่หนูสืบมานะเขามีฐานะพอควรเลยแล้วก็
เออ อืม
คือเมียหลวงอะโอเพนให้มีเมียน้อยได้อะ
โอ้ ครับ นั่นแปลว่าคล่องตัวแน่นอน
คือเมียหลวงคือ ง่ายๆว่าเมียหลวงคือต้องยอมคือความที่ผัวมีเงินไง
อืม ๆครับ
คือปฏิเสธไม่ได้เพราะผัวหาเลี้ยงคือเมียหลวงโอเพนแล้วเขาก็มีเมียน้อยในบ้านเอาผู้หญิงมาอยู่ในบ้านอะสองคน
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแล้วค่อนข้างมีฐานะ
อืมๆ
แต่ก็คือหนูก็ไม่รู้เหตุผลอันใดหรืออะไรแต่ถ้าเขาผูกคอตายด้วยการที่หนูสวดคาถาเนี้ย
ครับ อืม
ทุกครั้งที่หนูสวดมนต์เสร็จหนูก็กรวดน้ำอโหสิกรรมนะ
ครับ
ไม่อยากติดเวรซึ่งกันและกันไงคะพี่เป้แต่หนูก็ไม่เคยฝันเห็นเขานะ
อืม ครับ
แต่ไอตัวไออาจารย์วันนั้นที่มาหนูคิดว่ามันน่าจะถอดเป็นยาหรือจิตมันมาก็ไม่รู้ว่าไปยังไงตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ไม่เห็นไออาจารย์คนนี้อีกเลย
อืม ครับ เออ อ้าว ถือว่าฟังให้เป็นอุทาหรณ์ ใครที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ เรื่องแบบนี้ก็บางครั้งนะ บางครั้งถ้าคุณไม่ได้เจอกับตัวคุณเอง หรือว่าคน คนรักของคุณ คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะทำอย่างไร ดังนั้นนะครับ บางทีเราก็ต้องฟังหูไว้บ้างนะ เออ ว่า เออ มันมีอย่างงี้นะ มันมีอย่างงี้นะ อะไรประมาณนั้น เนาะ
จะแนะนำนะคะ
อืม
ถ้าใครคิดว่าโดนของ
ครับ
หรือโดนลมเพลมพัด
ครับ
นะคะแนะนำว่าไม่ต้องไปหาพวกอาจารย์อะไรให้แก้
อืม
คุณจะโดนเขากดให้จมกว่าเดิมแนะนำให้เข้าวัดโบสถ์มหาอุดถ้าแถวจังหวัดนนท์ก็วัดปราสาท
อืม ครับ
วัดวัดปราสาทวัดชมพูเวก
อืม ๆ ครับ
หรือว่าโบสถ์โบสถ์มหาอุดที่วัดค่ายบางกุ้งวัดบางกุ้งที่เป็นโบสถ์ปกโพ
อืม
แนะนำโบสถ์มหาอุดวัดนางสาวก็มีที่สมุทรสาครหาใน
ครับ
Google ได้ค่ะโบสถ์มหาอุด
เออ
ทุกคนเข้าโบสถ์มหาอุด
ครับ
ก่อนที่จะโอ๊ยขนลุกเป็นไรวะคุณผู้ฟังคนไหนต้องโดนอะไรหรือเปล่าพี่เป้หนูขนหัวตั้งพอพูดประโยคเนี้ย
<chuckles> เออ ครับ
ฟังนะคะก่อนเข้าไปในพระอุโบสถจะมีใบเสมา
อืม
ให้เราตั้งจิตพนมมือตรงใบเสมาตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมสามจบเสร็จแล้วให้เอามือจับที่เสมาโบสถ์ตั้งจิตให้แน่วแน่พูดเลยว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่เอ่ยชื่อบิดาเอ่ยชื่อมารดาแต่ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่ต้องเอ่ย
อืม ครับ
หากข้าพเจ้าโดนคุณไสยมนต์ดำก็ดีสัมภเวสีติดตามก็ดีลมเพลมพัดก็ดีทำให้ดวงตกทำให้ชีวิตติดขัด
ครับ
ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคขอบารมีแห่งใบเสมาหน้าพระอุโบสถอันศักดิ์สิทธิ์นี้
อืม
ขจัดปัดเป่าให้หลุดพ้นจากสิ่งทั้งหลายที่ติดตามที่ปิดบัง
ครับ
แล้วก็อธิษฐานในสิ่งดีๆแต่อย่าขอหวยขอโชคนะไม่ได้นะ
เออๆ ครับ
เสร็จแล้วให้คุณเข้าไปในโบสถ์ที่เป็นโบสถ์มหาอุดนั้น
อืม
แล้วไปนั่งสวดมนต์ง่ายๆเลยเปิดชินบัญชรสวด
ครับ
นะคะคาถาชินบัญชรเปิดใน Google อ่านสวดให้ได้เก้าจบ
ครับ
แล้วเอาน้ำมนต์ในโบสถ์นั้นค่ะปะพรมแล้วก็ดื่มกินแล้วก็กลับมาถ้ายังรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่หลุดให้กลับเข้าไปใหม่อาจจะสักสามวันติดกัน
อืม ครับ
เนี่ยเป็นวิธีการแก้ที่ดีที่สุดโดยคุณไม่ต้องไปหาพวกอาจารย์ร่างทรงและให้เสียเงินเลย
ครับ
เอาเงินที่จะไปทำพิธีถวายวัดชำระค่าน้ำไฟดีกว่า
อา
คุณได้บุญด้วย
อ้อ อา
อันนี้คือสิ่งที่หนูแนะนำทุกคนได้นะคะ
โอเค นะครับ เออ ถือ อ้าว ลอง ใครที่คิดว่าอยู่ในเหตุการณ์หรือว่ากำลังเป็นหรืออะไรก็ลองทำตามที่คุณพลอยเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่ได้เดือดเดือดร้อนใครถูกต้องไหมเออทำให้สบายใจเนาะอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณคุณมาดามพลอยสำหรับข้อมูลด้วยนะยังไงก็ก่อนจะวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะนอนเยอะๆตื่นอะไรนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ตื่นน้อยๆตื่นมาพักผ่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ <chuckles> ได้ครับ
<laughs> นอนเยอะๆตื่นมาหนูนอนจนไอ้เก้าอี้โยกแยกพังไปตัวหนึ่งแล้วผัวหนูพอกอยู่เนี่ย
อืมครับ ครับ
โอเคค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ